OverTopup ร้านบริการรับเติมเกมราคาถูก เพื่อนๆสามารถใช้บริการได้หลากหลายเกมตามภาพเลยนะครับ โดยหากใครที่สนใจอยากจะใช้บริการของทางร้าน ก็สามารถติดต่อผ่านลิงก์ที่ผมได้ทิ้งเอาไว้ใต้ description ได้เลยครับ ถูกดีปลอดภัย no refund ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับในโลกของ Solo Leveling นั้นเป็นโลกที่อยู่ดีๆก็มี gate หรือประตู dungeon ปรากฏออกมาทั่วทั้งโลก ภายใน dungeon นั้นจะเต็มไปด้วย monster มากมายที่แสนแข็งแกร่งและอันตราย gate หรือ dungeon นั้นจะมีระยะเวลาของมันเองครับ ซึ่งถ้าหากมีการเปิดขึ้นของ gate และไม่มีใครเข้าไปจัดการหรือเข้าไปเคลียร์ dungeon ข้างในเนี่ยมันก็จะเกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่า dungeon break หรือ dungeon แตกนั่นเองครับ ซึ่งนั่นมันก็จะส่งผลทำให้เหล่า monster ที่อยู่ภายใน gate สามารถออกมาอาละวาดและสร้างความเสียหายให้กับโลกของเราได้ แต่อย่างที่บอกครับว่าภายใน dungeon นั้นเนี่ยมันเต็มไปด้วย monster ที่แข็งแกร่งใช่ไหมล่ะครับ ดังนั้นอาวุธธรรมดาธรรมดาของเหล่ามนุษย์โลกเนี่ยจึงไม่สามารถที่จะใช้ต่อกรอะไรกับพวกมันได้เลย มีเพียงสิ่งเดียวเท่านั้นที่จะสามารถต่อกรกับเหล่า monster เหล่านั้นได้ นั่นก็คือเหล่า hunter มนุษย์ที่ถูกปลุกพลังให้ตื่นขึ้นมาในช่วงเวลาเดียวกันกับที่โลกมนุษย์นั้นได้มีการปรากฏขึ้นของ gate นั่นเองครับ เหล่า hunter นั้นมีหลายระดับไล่ไปตั้งแต่ hunter ระดับ C B A S ขึ้นอยู่กับระดับของ skill ที่ hunter คนนั้นๆมีครับว่ามันทรงพลังและมีประโยชน์มากแค่ไหน ซึ่งตามปกติแล้วเนี่ยเหล่า hunter จะไม่สามารถเปลี่ยนแปลง skill ของตนเอง หรืออัปเกรด skill ได้ครับ มีเพียงอย่างเดียวที่พวกเขาสามารถทำได้ก็คือ การฝึกฝนอย่างเอาเป็นเอาตาย เพื่อที่จะพัฒนาความสามารถในการใช้ skill ของตนเอง หรือเพื่อพัฒนาความสามารถทางด้านร่างกายนั่นเองครับ ดังนั้นเมื่อไม่สามารถพึ่งปัจจัยภายในในการพัฒนาความแข็งแกร่งได้มากนัก จึงจำเป็นที่จะต้องใช้ปัจจัยภายนอกเข้ามาช่วยครับ เหล่า hunter ส่วนมากเนี่ยจำเป็นที่จะต้องซื้ออาวุธที่สร้างขึ้นมาจากเศษซากของเหล่า monster ที่ถูกกำจัดได้ครับ เพราะว่าอาวุธเหล่านั้นเนี่ยจะสามารถช่วยเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับพวกเขาได้เป็นอย่างมาก แต่มันก็ต้องแลกมาด้วยกับราคาที่แพงมากครับ ซึ่งในช่วงเริ่มต้นของเรื่อง สาเหตุที่ตัวของจินอูพระเอกของเราเนี่ยอ่อนแออย่างมากเนี่ย ส่วนหนึ่งมันก็เป็นเพราะว่าตัวของเขาเนี่ยมันไม่มีอาวุธดีๆนั่นเองครับ เขาเอาเงินที่ได้จากการล่า monster เนี่ยไปรักษาแม่แล้วก็เอาไปส่งค่าเล่าเรียนให้น้องจนหมดนั่นเองนะ แต่หลังจากที่ตัวของจินอูเนี่ยได้รับระบบมาอยู่ในครอบครอง เรื่องราวตามปกติที่ผมได้เล่ามาทั้งหมดนั้นมันก็ไร้ความหมายสำหรับจินอูไปอย่างสิ้นเชิงเลยครับ เนื่องจากระบบที่จินอูได้รับมานั้นมันเป็นระบบที่ถูกออกแบบมาเพื่อพัฒนาให้จินอูนั้นแข็งแกร่งขึ้นได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ไม่ว่าจะเป็นทางด้านพละกำลัง ทางด้านกองทัพ หรือทางด้านอุปกรณ์ก็ตามแต่ครับ โดยถ้าหากเพื่อนๆได้อ่านมังฮวาของ Solo Leveling จนถึงตอนจบนั้นเนี่ย เพื่อนๆก็จะรู้นะครับว่าตัวของจินอูนั้นเขาเนี่ยเปลี่ยนอาวุธน้อยมากๆครับ ซึ่งนั่นก็ไม่แปลกครับ เพราะว่าอาวุธแต่ละชิ้นที่ตัวของจินอูได้รับมาจากระบบนั้น เพียงแค่ไอเทมธรรมดาธรรมดาทั่วๆไป ก็สามารถสั่นสะท้านไปทั่วทั้งวงการ hunter ได้แล้วนั่นเองครับ โดยท่ามกลางอาวุธที่มีอยู่มากมายของจินอูนั้นเนี่ยครับ มีอาวุธอยู่ด้วยกันทั้งหมด เจ็ด ชิ้นที่เรียกได้ว่าแข็งแกร่งที่สุด และจินอูนั้นใช้งานบ่อยที่สุดครับ ชิ้นแรกคาซาคา Venom Fang Dagger อาวุธชิ้นนี้ครับเป็นอาวุธชิ้นแรกที่ตัวของจินอูเนี่ย drop ได้จากบอสตัวแรกที่เขาต้องเผชิญหน้า หลังจากที่ได้รับระบบมาครับอาวุธชิ้นนี้เนี่ยในด้านของพลังโจมตีอาจจะไม่ได้หวือหวาอะไรมากนะเพราะว่าตามค่าสถานะของอาวุธชิ้นนี้ครับมันบวกค่าพลังโจมตีให้กับจินอูเพียงแค่ ยี่สิบห้า หน่วยเท่านั้น แต่สิ่งที่ทำให้มันอันตรายก็คือเอฟเฟกของอาวุธชิ้นนี้นั่นเองครับอาวุธชิ้นนี้เนี่ยมีความสามารถในการทำให้ศัตรูติดสถานะสองสถานะได้แก่อัมพาตและเลือดไหลครับโดยสถานะอัมพาตเนี่ยจะส่งผลทำให้ศัตรูเคลื่อนไหวช้าลง หรือถ้าหากศัตรูตนนั้นๆเนี่ยครับมีค่าต้านทานค่าสถานะน้อยเนี่ยแย่ที่สุดเลยมันก็จะทำให้ศัตรูตนนั้นเนี่ยไม่สามารถเคลื่อนไหวได้เลยนั่นเองครับในส่วนของสถานะเลือดไหลเนี่ยเป็นสถานะที่อันตรายอย่างมากครับเนื่องจากมันจะส่งผลทำให้ศัตรูเนี่ยเลือดลดลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ในทุกๆหนึ่งวิครับซึ่งก็เรียกได้ว่าแม้พลังโจมตีจะไม่เยอะเท่าไหร่แต่เอฟเฟกต์นั้นน่ากลัวเป็นอย่างมากครับชิ้นที่สอง Night Killer Dagger อาวุธชิ้นนี้ครับมันจะแตกต่างจากอาวุธชิ้นอื่น เนื่องจากจินอูเนี่ยไม่ได้ drop มาจาก monster ครับแต่จินอูเนี่ยใช้เงินถึงสองล้านแปดแสนทองในการซื้อมันมาจากระบบครับซึ่งอาวุธชิ้นนี้ถือได้ว่าเป็นอาวุธระดับ B โดยบวกพลังโจมตีพื้นฐานให้กับจินอู เจ็ดสิบห้า หน่วย ซึ่งอาวุธชิ้นนี้เนี่ยมันเป็นอาวุธเฉพาะทาง เนื่องจากเอฟเฟกต์ของอาวุธชิ้นนี้ก็คือเมื่อโจมตี monster ประเภทอัศวินที่สวมใส่ชุดเกราะแล้วแล้วก็มันจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมขึ้นอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับแล้วก็มีผลต่อการเจาะเกราะด้วย ซึ่งสาเหตุที่ตัวของจินอูเนี่ยซื้อมีดเล่มนี้มาก็เป็นเพราะว่าตัวของเขาเนี่ยรู้สึกถึงความยากลำบากในการที่จะโจมตี monster ที่สวมใส่ชุดเกราะอยู่นั่นเองครับซึ่งพอเขาได้มีดเล่มนี้มาแล้วเนี่ยก็ทำให้เขาเนี่ยจัดการกับ monster ที่สวมใส่ชุดเกราะได้อย่างง่ายดายขึ้น ชิ้นที่สาม Baruka Dagger มีดระดับ A อาวุธชิ้นนี้ครับจินอูสามารถ drop ได้จากบารูก้าบอสของ dungeon เกรดระดับสีแดง โดยอาวุธชิ้นนี้ก็เป็นอาวุธที่บวกพลังโจมตีให้กับจินอูถึง หนึ่งร้อยสิบ หน่วย ซึ่งถือได้ว่าก็ค่อนข้างสูงทีเดียวครับ แต่ที่ทำให้จินอูนั้นเลือกใช้มีดเล่มนี้บ่อยๆก็เป็นเพราะว่านอกจากที่มันจะบวกพลังโจมตีมา หนึ่งร้อยสิบ หน่วยแล้วเนี่ยอาวุธชิ้นนี้ครับยังบวกค่า agility ให้อีก สิบ หน่วยเลยทีเดียวครับซึ่งถือว่าเป็นอาวุธที่มีจำนวนน้อยมากๆครับที่บวก status ให้ด้วย ซึ่งด้วยความที่มันเป็นมีดครับจินอูจึงสามารถที่จะถืออาวุธชิ้นนี้ร่วมกันกับมีดเล่มอื่นๆของเขาได้ทำให้เขาเนี่ยสามารถจับคู่บาลูก้า Dagger เข้ากับมีดเล่มอื่นๆได้ตามที่ต้องการครับซึ่งจินอูเนี่ยก็ใช้มีดเล่มนี้ในการพิชิต dungeon ร้อยชั้นด้วยนั่นเองครับอาวุธชิ้นที่สี่ Demon King Dagger Demon King Dagger ครับเป็นหนึ่งในเซตอาวุธที่แข็งแกร่งอย่างมากของจินอู โดยมีดสั้นเล่มนี้ครับจินอู drop มาได้จากบอสของ dungeon ร้อยชั้นที่เป็นร่างโคลนของบารักจักรพรรดิแห่งเพลิงสีขาว อาวุธชิ้นนี้ครับเป็นอาวุธที่บวกพลังโจมตีให้กับจินอูถึง สองร้อยยี่สิบ หน่วย ไม่หมดเพียงเท่านั้นครับมันยังมีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมขึ้นมาอีก หากว่าผู้สวมใส่นะครับทำการสวมใส่ Demon King Dagger สองเล่มพร้อมกันแล้วแล้วก็มันจะทำการบวกพลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีกอย่างมากครับโดย scaling ตาม stat ของผู้สวมใส่นั่นเอง ซึ่งนั่นมันก็เท่ากับว่าอาวุธชิ้นนี้ครับเป็นอาวุธที่สามารถเติบโตไปพร้อมๆกับเจ้าของได้นั่นเอง ดังนั้นอาวุธคู่เล่มนี้จึงถือได้ว่าเป็นหนึ่งในอาวุธที่แข็งแกร่งอันดับต้นๆของจินอูเลยนั่นเองครับอาวุธชิ้นที่ห้า Demon King Long Sword เช่นเดียวกับอาวุธชิ้นที่สี่ครับ Demon King Long Sword เนี่ยจินอูสามารถ drop มาได้จากบอสของ dungeon ร้อยชั้นร่างโคลนของจักรพรรดิแห่งเพลิงสีขาว โดยอาวุธชิ้นนี้ครับเพิ่มพลังโจมตีให้จินอูถึง สาม ร้อยห้าสิบ หน่วย ไม่หมดเพียงเท่านั้นครับ เนื่องจากมันเป็นอาวุธของจักรพรรดิแห่งเพลิงสีขาว อาวุธชิ้นนี้ครับจึงมีความสามารถในการเรียกเพลิงสีขาว และสร้างพายุฝนฟ้าคะนองได้ เรียกได้ว่าเป็นอาวุธที่ทรงพลังอย่างมากเลยทีเดียวครับ โดยในปัจจุบันเนี่ยตัวของจินอูได้มอบอาวุธชิ้นนี้ให้กลายเป็นอาวุธประจำตัวของอินกริดซึ่งมันก็ส่งผลทำให้ตัวของอินกริดนะครับแข็งแกร่งขึ้นเป็นอย่างมาก และตัวของเขาเนี่ยก็สามารถจัดการกับ hunter ระดับ S ได้อย่างง่ายดาย อาวุธชิ้นที่หก คามิดราดมีดสั้นที่ไม่สามารถประเมินระดับได้ อาวุธชิ้นนี้ครับเป็นอาวุธที่ตัวของจินอูเนี่ยได้รับมาจากโทมัสอังเดรเพื่อเป็นการขอบคุณที่ตัวของจินอูเนี่ยไว้ชีวิตตัวของโทมัสนะครับแล้วก็เหล่าลูกกิลทุกคน โดยอาวุธชิ้นนี้นั้นเนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมาจากคมเขี้ยวของคามิส มังกรที่สามารถฆ่า hunter rank S ได้นับร้อยชีวิตครับ ซึ่งอาวุธชิ้นนี้เนี่ยมันสามารถเพิ่มพลังโจมตีให้กับจินอูได้ถึง หนึ่งพันห้าร้อย หน่วย ซึ่งก็เช่นเดียวกับ Demon King Dagger ครับมีดสั้นเล่มนี้ครับมันสามารถเพิ่มพลังโจมตีให้ตัวของผู้ถือโดย scaling ตาม status ของผู้ถือนั่นเองครับไม่หมดเพียงเท่านั้นครับผู้ถือครองอาวุธชิ้นนี้เนี่ยยังสามารถกำหนดน้ำหนักของมันได้ตามใจชอบ โดยอาวุธชิ้นนี้นั้นก็มีความสามารถถึงขั้นจัดการกับเหล่าจักรพรรดิได้ ยกเว้นจักรพรรดิมังกรครับเนื่องจากอาวุธชิ้นนี้เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาจากเศษเสี้ยวของมังกรใช่ไหมล่ะมันเลยทำให้จักรพรรดิมังกรเนี่ยไม่ค่อยได้รับผลกระทบจากมันสักเท่าไหร่ อาวุธชิ้นที่เจ็ด อาวุธชิ้นสุดท้ายครับอาวุธชิ้นที่เจ็ดเนี่ยอาจจะเรียกได้ว่าเป็นชิ้นไม่ได้นะครับเนื่องจากมันเป็นการรวมเอาอาวุธทุกอันเนี่ยมาใช้พร้อมกันครับซึ่งในช่วงที่ตัวของจินอูเนี่ยได้รับสืบทอดพลังของแอชบอลมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับตัวเขาสามารถใช้อาวุธทั้งหมดของเขาได้พร้อมๆกันครับโดยลักษณะการใช้งานก็คือตัวของจินอูเนี่ยจะใช้พลังจิตในการควบคุมอาวุธให้ลอยไปโจมตีศัตรูครับส่วนตัวของจินอูเนี่ยที่ไม่ได้ถืออาวุธในตัวเองเนี่ยเขาก็จะใช้พลังเงาในการจัดการกับศัตรูซึ่งในช่วงท้ายๆของเรื่องเราก็จะเห็นจินอูในร่างของชุดเกราะจักรพรรดิแห่งเงาแอชบอลนะครับที่เรียกได้ว่าจินอูในร่างนั้นน่ะในจักรวาลของ Solo Leveling เนี่ยครับเขาไร้ซึ่งผู้ต่อกรโดยสิ้นเชิงไปแล้วนั่นเองซึ่งจากที่เล่ามาทั้งหมดนะครับอาวุธต่างๆของจินอูเนี่ยก็เรียกได้ว่าโกงมากๆนะครับเพราะว่าตัวของจินอูเนี่ยเป็นพระเอกที่เก่งที่สุดในเรื่องแล้วนั่นเองนะครับก็น่าจะมีของโกงๆมากมายเอาจริงๆแล้วนอกจากอาวุธเนี่ยมันก็ยังมีไอเทมแล้วก็ยังมีชุดเกราะที่มันโกงๆอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นไอเทมเซตประดับนะครับที่จะเป็นเซตบวกค่า status ทั้งหมดหรือจะเป็นไอเทมลูกแก้ววิเศษนะครับลูกแก้วเวทมนต์ที่เพียงแค่ถือเนี่ยก็สามารถทำให้พลังโจมตีทางด้านเวทมนต์เนี่ยเพิ่มขึ้นมาอีกหลายเท่าเลยครับซึ่งไอเหล่าอุปกรณ์และไอเทมต่างๆอีกมากมายเหล่านั้นเนี่ยเดี๋ยวเอาไว้ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอแบบนี้เนี่ยผมจะมาเล่าให้ฟังในภายหลังแล้วกันนะครับว่าพวกมันมีอะไรบ้างและมีความสามารถอะไรบ้างนั่นเองนะสุดท้ายนี้ครับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปวิดีโอแบบนี้เนี่ยผมก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะครับและถ้าหากข้อมูลภายในคลิปเนี่ยมันมีการผิดพลาดตรงส่วนไหนเนี่ยผมก็ขออภัยมาล่วงหน้าด้วยนะและถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับอยากให้ผมทำคลิปอะไรเกี่ยวกับ Solo Leveling ก็สามารถเขียนพิมพ์เอาไว้ใต้ description ได้เลยครับยังไงวันนี้ผมก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ